ครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของทางด้าน ยอดอีสาน
ก็โอเคนะครับ มาไหลลื่นตลอด
อืม กับกับการเตรียมตัวไฟท์ที่ผ่านๆมานี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับเจ
ก็ เตรียมตัวเหมือนเดิมตลอดเลยครับ
อืม
เพราะสังเกตดูได้ยอดอีสานเขาจะทำร่างกายของเขาดีมาตลอดนะครับ
ครับ
ทุกไฟต์เลยนะครับ ร่างกายเขาจะดีทุกไฟต์เลย ไฟต์นี้ก็คงดีอีกแน่นอน คงไม่ไม่พลาดแน่ครับ
ไฟท์นี้เป้าหมายของจ่าเจตก็คือชนะเท่านั้น
ใช่ครับ ก็ใจอยากชนะอย่างเดียวแหละครับ ก็
นอกนอกนอกจากเงินรางวัลนี่จ่าเจตได้มีอาชีพให้น้อง
มีครับ มีครับมีครับมีทุกอย่างเลยครับ
มีแน่นอนนะเห็น มีทุกอย่างขอแค่ตั้งใจชกแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับครับ
ชนะลงมาเท่านั้นครับ
ชนะน็อกก็ได้ ฟันศอกก็ได้ ได้ทุกราคาเลย
นี่โหยิ่งกว่าสปอนเซอร์ที่ ให้กับมวยช่องถ่ายทอดช่องต่างๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือว่าขอให้ตั้งใจชกดีเท่านั้น
ใช่ ขอให้ตั้งใจชกครับ
ไฟต์นี้ถือว่าเป็นไฟต์สำคัญของ ทางด้านยอดอีสานแล้วก็จ่าเจตเลยครับในอดีตที่ผ่านมาเคยมีนักมวยที่เข้าชิงแชมป์อะไรแบบนี้ไหม
ใช่ใช่ ยังยังครับ ก็มีตัวแรกนะครับ ตัวแรกหรือคนแรกก็ ก็คือถือว่า โอ้มาดีนะครับ ก็ม้ามืด ม้ามืดมาก็
อืม
ดีใจกับน้องเขานะ
ใช่ครับถือว่าเป็นม้านอกสายตาเลยสำหรับยอดอีสาน
ใช่ใช่
ก่อนที่ชกมวยรอบนี้ครับจ่าเจตได้ตั้งเป้าอะไรกับน้องบ้างไหมครับ
ก็ ตั้งใจว่าก็บอกว่าไปน่าจะเป็นรองเขาแต่มีสิทธิ์ฟุกได้ก็ฟุกได้จริงๆนะ
อืม ก็คือก็ก็ประมาณว่าจะทำหน้าที่แต่ละไฟต์ให้ดีที่สุด
ใช่ทำให้เต็มที่พอเต็มที่ไปแล้วก็ได้ผลสำเร็จมาเลยก็คือถือว่าดีดีทุกไฟต์เลยครับเหมือนไฟต์ครั้งนี้ก็น่าจะ
อืม
ยิ่งตั้งใจก็มวยน่าจะเป็นรองอยู่แต่ว่าก็ ก็มีสิทธิ์เหมือนกันแหละครับว่าจะตั้งใจเพราะน้องเขาตั้งใจดี
ในใจลึกๆจ่าเจตเองก็มองว่าความตั้งใจของน้องและความ หวังก็น่าจะได้รับการชูมือลงมา
ใช่ครับตั้งใจคิดว่าอย่างนั้นก็น่าจะน่าจะชนะ
อืม
นะครับจะไปบอกว่าชนะเลยก็ไม่อยากจะ
ใช่ครับ
เราเพราะเขาก็อาจชนะเราได้นะครับเพราะเราเป็นรองอยู่แล้วกระดูกอ่อนอยู่อะ
อืมครับแล้ว ใช่แล้วเจอกับทางด้านดอกไม้ป่าล่ะครับ
ครับ
คู่ชกของยอดอีสาน จ่าเจตได้ดูเกมศึกษาเกมการชกของเขาบ้างไหมครับ
ก็ดูครับดูครับมวยเขาก็เป็นมวยที่นั่นแหละครับก็ถือว่าน้องก็ต่อยเก่งนะครับแต่ว่า ก็อาจจะให้น้องยอดอีสานนี่คืออาจจะ มาหลังแต่อาจจะมาแรงก็ได้ไม่รู้เราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืมอาวุธของทางด้านดอกไม้ป่าครับที่ทำให้จ่าเจตกังวลกดดันแบบนี้บ้างไหมครับ
อ๋อก็ ก็กลัวลูกเผลอเขาก็เตะก้านคอบ้างแล้วก็หมัดเย็บซ้ายบ้างครับนะกลัวครับ
อืม คือหมัดแย็บหมัดแย็บกระแทกแล้วก็ลูกก้านคอของดอกไม้ป่าถือว่า
ใช่ลูกทีเผลอกลัวเหมือนกันนะครับ
และตรงนี้ครับจ่าเจตได้กำชับน้องยังไงบ้างครับ
ก็บอกให้น้องเขา ระวังตัวไว้ตลอดเวลานะครับก็คือให้เตรียมการระวังตัวไว้นะครับ
อืม ก็ลึกๆก็น้ำหนักมีปัญหาไหมครับ
น้ำหนักถือว่าสบายเลยเขาต่อยทุกไฟท์ถือว่าร่างกายเขาออกมาดีมากเลย
น้ำหนักพิกัดร้อยยี่สิบหกก็ไม่ไม่ได้มีอะไร
ขึ้นชกนี่ถือว่า ไม่ไม่สบายมากเลยนะครับ
ฝนตกตกอากาศแบบนี้ครับไม่ไม่
อ๋อที่
หลายคนเป็นห่วงเลยนักมวยช่วงหลังฝนตกตกน้ำหนักมีปัญหาหลายคนครับ
ใช่ครับ ใช่แต่ที่ชะอำจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะน้องเขา
อืม
แบบว่าไงอ่ะอากาศมันถึงไม่ถึงกับฝนตกทุกวัน
ก็คือถึงตกจ่าเจตก็มีวิธีที่ป้องกัน
ใช่ครับมี
ให้นักมวยนี่ไปตามพอดีพิกัดที่ตกลงกันไว้
ให้ตามพิกัดไว้ได้แน่นอน เรื่องน้ำหนักไม่มีผิดผิดพลาดแน่นอนครับ ของจ่าเจตเนี่ยยิ่งต่อยมวยรอบนี้ต้องคุมไว้เลยนะครับ ต้องคุมคุมทุก ก่อนล่วงหน้าไว้สี่ห้าวันเนี่ยต้องคุมเลยครับ
ก็แล้วแล้วการเป็นตัวฟิตซ้อมของน้องครับ ซ้อมมากี่วันได้ครับจ่าเจต
โอ้น้องเขาก็น่าจะซ้อมมาระดับก็ยี่สิบวันแล้วนะถือว่ายี่สิบวันแล้ว
อืม ก็คือจ่าเจตเองก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
เนี่ย อย่างใกล้ชิดเลยลงมาจากที่ทำงานมาก็มานั่งดูนั่งซ้อมอยู่ทุกวันเลย
ตรงไหนที่อ่อนไปเราก็
ใช่ช่วยบอกช่วยเสริมได้ตลอด
ติเสริมอืม แต่ว่าในใจก็ยังหวังว่าน่าจะของแชมป์ได้
ก็อยากจะให้ได้ แต่มันก็มีสิทธิ์ไม่ได้ได้ เราอย่าไปคิดอะไรมาก
อืม
แต่ว่าแต่ตั้งใจว่า ในใจของจ่าเจตนี่คือคิดว่าชนะ นะครับ แต่มันก็แพ้ได้ เพราะเรามันกระดูกมันอ่อนกว่าแต่ตั้งใจคิดว่าในสายตานะ
อืม ครับ
ในสายตาของจ่าเจตเอง แต่สายตาคนอื่นก็อีกมุมหนึ่ง
ครับ
แล้วน้องเขาจะ ปิดจะบังได้แค่ไหนอีกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบนเวทีมันพูดลำบากเหมือนกัน
ครับ ครับในส่วนตัวจ่าเจตจะคิดว่ายอดอีสานนี่จะเอาชนะทางด้านดอกไม้ป่าได้อยู่ที่จังหวะจุดไหนครับ
อ๋อ ก็จุดนี้ก็เอาไว้ไปดูครับ ตั้งใจสอนไว้แล้ว มีจังหวะที่ชนะได้นะครับแต่ว่า
คือว่าแต่แต่แต่จะไม่บอกให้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 ทราบรอรอดูบนเวที
อันนี้ อันนี้ยังไม่ยังไม่บอกบนเวทีนะครับ เพราะ
อันนี้ตรงนี้ไม่ถือเป็นทีเด็ดของยอดอีสานเลยไหมที่เตรียมไปแก้ของทางด้าน
ใช่เตรียมไปแก้โดยเฉพาะเลยครับ ตั้งใจยอดอีสานเขาจะแก้ไปทุกคนเลยนะครับ
อืม
การต่อยมวยที่ยอดอีสานมาอยู่กับค่ายรถมวยสวยจ่าเจนะครับ จะต่อยผิดทรงผิดทรงตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับเชฟบุญธรรมนะครับ สี่ไฟต์นี่ไม่มีต่อยจะไม่ใช่ทรงเดิมนะ ทรงสายผิวเลยนะครับ ทรงครูออนสายผิวแน่นอนนะครับ
อืม
มาต่อยที่นี่คือทรงเขาจะเปลี่ยนไปเลย จะไม่ใช่ทรงเดิมเลย
คือ หลากหลายขึ้นเห็นได้ชัดเลยอืม
หลากหลายขึ้นแล้วเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ก็ สุดท้ายนะครับจ่าเจตก่อนที่จะถึงวันนั้นครับจ่าเจตฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์ทางด้านยอดอีสานแล้วก็ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตนะครับ
ครับก็ อ่าก็ฝากขอบคุณ แฟนยอดอีสานแล้ว แล้วก็แล้วก็ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ ฝากช่วยเชียร์หน่อยให้เป็นกำลังใจน้องเขาหน่อย เข็มขัดเส้นแรกนะครับ ถือถามว่าหวังไหม มันก็หวังนะครับ แต่ก็อยากให้น้องเขาได้ชัยชนะนะครับ เพราะน้องเขาก็ชนะมาหลายไฟต์แล้ว จะได้ได้ได้แชมป์แบบเต็มตัวสักครั้งหนึ่ง
ขออีกไฟต์หนึ่ง
นะ